สวัสดีครับวันนี้เรามาทำความรู้จักกับเตาน้ำมันสุดคลาสสิกนะครับเป็นเตาน้ำมันสองหัวนะครับรุ่นนี้ถูกผลิตมานะฮะเพื่อที่จะใช้ในหน่วยงานของกองทัพของทางสหรัฐนะครับลักษณะรูปทรงเป็นถังนอนนะฮะเป็นถังนอนนะฮะชุด burner มีสองหัวนะมีวาล์วเร่งหรี่มีวาล์วปิดเปิดนะครับถังน้ำมันอยู่ด้านหน้าแล้วก็ชุดสูบอยู่ด้านข้างนะครับถูกออกแบบมาในลักษณะในลักษณะที่มันคล้ายๆกับ โคแมนห้าสองสามนะคล้ายๆนะมีความคล้ายๆกับโคแมนห้าสองสามนะครับแต่จริงๆแล้วมันคนละรุ่นกันนะครับ มันมีเรื่องเล่าประมาณว่าสมัยก่อนนะครับทางโคแมนเนี่ยทางบริษัทโคแมนเนี่ยผูกขาดในเรื่องของการผลิตอุปกรณ์เหล่านี้ให้กับทางกองทัพสหรัฐนะครับแต่ว่ามันจะมีอยู่จังหวะหนึ่งที่ความต้องการของของทางกองทัพเนี่ยมันเยอะมากทางโคแมนเขาผลิตไม่ทันนะครับพอเขาผลิตไม่ทันเนี่ยมันก็เลยเกิดการร่วมร่วมกันผลิตจากบริษัท ภายนอกนะครับบริษัทภายนอกเนี่ยเข้ามาเป็นนอมินีร่วมในการผลิตเพื่อที่จะให้ทันและเพียงพอต่อความต้องการของทางกองทัพเขานะครับซึ่งทางกองทัพสหรัฐเองนะครับกองทัพสหรัฐเองเนี่ยเขาต้องการสเปค ที่เป็นสเปคของโคแมนนะครับ เขาก็เลยใช้พิมพ์เขียวของโคแมนนี่แหละแจกจ่ายออกไปเพื่อที่จะช่วยกันผลิตนะฮะในช่วงนั้นนะก็จะมีข้อมูลประมาณนี้นะครับที่จะทำให้เราเห็นว่าเอ๊ะทำไมไอ้นี่มันเหมือนโคแมนจังแต่ว่ามันไม่ใช่โคแมนนะครับถ้าเห็นถ้าเห็นผลิตภัณฑ์ชิ้นไหนนะครับ ดูเหมือนโคแมนแต่ว่าไม่ใช่โคแมนนะครับนั่นก็คาดเดาได้เลยว่ามันเป็นช่วงจังหวะคาบเกี่ยวในช่วงนั้นที่เขาช่วยกันผลิตนั่นเองเตารุ่นนี้นะครับสิ่งที่ผมชอบที่สุดเลยนะชอบที่สุดเลยคือในเรื่องของ spare อะไหล่ครับเดี๋ยวผมให้ดูตรงนี้ นี่เห็นแคปซูลไหมฮะแคปซูลสองอันนี้เดี๋ยวเอาออกมาให้ดูเนาะ อ่าแคปซูลนะครับมันจะเป็นแคปซูลนี่ฮะ นี่แคปซูลเลยแบบนี้เลยในนี้คืออะไรในนี้คือชุด generator แล้วก็ชุดอะไหล่นะครับชุด generator เป็นอะไหล่สำรองนะครับ นี่ครับเป็นชุด generator เลยมีอะไรมั่งในนี้ มีเข็มนะฮะมีเข็มมีกรองแล้วก็มี generator แล้วก็มีนมหนู นะครับมีมาให้ครบเลยมีมาให้ครบเลย เดี๋ยวผมถอนให้ดูแล้วกัน นะครับนี่มีมาให้ครบเลย ยังไม่พอนะครับมีกาไฟให้ด้วยนี่ กาไฟตรงรุ่นของแท้ยังไม่ได้ใช้งานเลยเนี่ยกาไฟตรงรุ่น นะครับ มองเห็นไหม นี่ฮะกราไฟต์ตรงรุ่นเลยของแท้ นะครับ ผมชอบมากเลยนะแบบนี้ เพราะว่า เวลาออกภาคสนามจริงๆนะฮะ ถ้าหากว่าการการใช้งานจริงอ่ะ ในเรื่องของการสงครามเรื่องของสงครามและสนามรบอ่ะ มันเป็นอะไรที่เราเราต้องมีความรวดเร็วนะฮะ ต้องมีความรวดเร็วกระชับฉับไว อย่างเช่นถ้าเราต้องการที่จะใช้งานเนี่ยนะครับ ถ้าสมมติว่านมหนูมันตันขึ้นมา เราไม่ต้องไปนั่งอ่า service maintenance ในหน้างานตอนนั้นนะฮะ เราจับ generator เนี่ยเปลี่ยนเลย พอเปลี่ยนเสร็จปุ๊บใช้งานเสร็จเรียบร้อย แล้วค่อยมา maintenance ไอตัวที่มันอ่าถอดออกมานะครับ มันเป็นการแบบเหมือนตัวสำรองอะฮะสลับเปลี่ยนสลับเปลี่ยนได้เลย สุดยอดมากครับ การออกแบบแบบนี้ นี่ถามว่า maintenance ยังไง maintenance แบบนี้ ฝั่งนี้ ฝั่งนี้มันจะมีอ่า ประแจนะครับ เป็นประแจประแจภาคสนาม ก็คือประแจสามารถที่จะถอดได้ทุกชิ้นนะฮะถอดได้ทุกชิ้น แล้วก็มีชุดปลายแหลมตัวนี้มาไว้ทำความสะอาดนะฮะ คราบเขม่าคราบอะไรต่างๆนะฮะเห็นไหมมีทุกเบอร์นะครับ ถอดแล้วก็ทำความสะอาดได้ทุกชิ้นนะฮะก็สามารถที่จะดูแลรักษาหรือว่าทำความสะอาดได้ทุกชิ้นภายในนี้ด้วยเครื่องมือแค่ชิ้นเดียวตัวนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูวิธีการจุดกันนะครับ ผมต้องออกไปข้างนอกนะ เพราะว่าเตารุ่นนี้ต้องบอกว่า <laughs> เวลาการ burn หรืออะไรของเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะ วูบวาบมาก เพราะไฟเขาจะแรงนะฮะไฟเขาจะแรง มันเป็นระบบสมัยเก่าก็คือระบบแบบคล้ายๆเตาฟู่อะเพราะฉะนั้นไฟเขาจะแรงมาก แล้วก็มีเสียงดังมากนะครับ เดี๋ยวต้องออกไปที่นอกสถานที่นิดนึง อาจจะหน้าร้านนี่แหละ